เอาละครับมาเจอกันที่ EP ยี่สิบสี่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ช่างเบิ้มเครื่องอัดถ่านทวีโชคมาตลอดนะครับก็ฝากไปด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับเครื่องอัดถ่านทวีโชคเราเป็นเครื่องระบบเมนวลนะฮะก็ตอนนี้ก็มีอยู่สามรุ่นแล้วก็ เป็นรุ่นที่เป็นถัง hopper ก็เพิ่งสร้างมานะครับ ก็เป็นถัง hopper ก็ขายดีอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้มีเครื่องมินิซึ่งกำลังสร้างต้นแบบขึ้นมานะครับก็ ยังจะดูว่าเป็นใช้มือหมุนได้หรือเปล่าหรือว่าต้องใช้มอเตอร์นะฮะก็กำลังอยู่ในช่วงทดลองเพราะว่า อยากให้ลูกค้าที่ ในวัยสูงอายุอ่ะเราวัยปลดเกษียณมีเครื่องอัดถ่านเล็กๆนะครับไว้ใช้ในบ้านในสวนเพื่อแก้เหงานะครับหรือซื้อไปให้ คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ใช้ในไร่ในสวน อัดถ่านใช้เองเนี่ยครับก็จุดประสงค์ของทวีโชค ก็ สำหรับเครื่องอัดถ่านทวีโชคก็ของเราก็มีบริการทุกชิ้นนะครับว่าไม่ว่าอะไร ปลายเกลียวขดเกลียวอะไรเรามีมีบริการเราบริการหลังการขาย ส่วนมากช่างเบิ้มจะรับโทรศัพท์เองนะครับรับโทรศัพท์เองเลยครับก็มีปัญหาก็โทรมาครับถ้าไม่ได้รับสายก็อย่าเพิ่งโกรธกันนะเพราะบางครั้งอยู่หน้างาน ไม่ได้พกโทรศัพท์ครับ เพราะว่าแตกไปหลายเครื่องนะใส่กระเป๋าเสื้อใส่กระเป๋ากางเกงอยู่หน้าเครื่องกลึง นะครับบางครั้งก็ไปโดนมือหมุนมืออะไรกระแทก หมดไปหลายเครื่องนะครับนะฮะก็เลยต้องวางโทรศัพท์นะบางครั้งก็โทรศัพท์กับโต๊ะทำงานอยู่ไกลกัน นะครับกับ ที่ทำงานก็เดินเดินใช้เวลานิดนึงก็กว่าจะเดินมาถึงท่านก็วางสายไปแล้วแต่ก็ถ้าว่างช่างเบิ้มก็จะโทรกลับนะครับไลน์ก็เหมือนกันนะครับ add ไลน์มาแชทมาฝากข้อความไว้ถ้าช่างเบิ้มว่างนะก็ก็จะมานั่งเปิดอ่านแล้วก็จะตอบกลับนะครับไม่ได้ทิ้งนะครับไม่ได้ทิ้งลูกค้าช่างเบิ้มรับสายตลอดนะครับดูแลตลอดมีปัญหาก็เอากันจน จนเก่งนะครับบางคนนี่ก็โอ้โห โทรมาติดต่อมานี่กว่าจะเก่งได้นี่ก็ <laughs> ใช้เวลาก็ต้องก็ใช้ความอดทนช่วยกันนะครับปั้นกันเอาจนเก่งเอาจนเป็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเครื่องอัดถ่านทวีโชคไว้ด้วยนะครับมีปัญหาอะไรปรึกษาได้ตลอดครับ ฝากข้อความไว้แต่ใน YouTube อ่ะช่างเบิ้มไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาตอบนะครับเพราะว่าช่างเบิ้มส่วนมากจะตอบไลน์มากกว่าใน YouTube มัน ฝากให้ลูกสาวดูแลนะครับลูกสาวดูแลลูกสาวก็ทำงานด้วยก็เลยไม่มีเวลาเข้ามาตอบใน YouTube นะครับก็ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามกันมาครับ